สวัสดีค่ะ นักธุรกิจออนไลน์ทุกท่านนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ป้อมมี่นะคะจะแนะนำทุกคนนะคะในการสร้างเพจตัวแทนจำหน่ายหรือสร้างเพจรับผู้จัดจำหน่ายนะคะ เบื้องต้นนะคะก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะสำหรับการสร้างเพจนะคะ ทุกท่านนะคะที่มีธุรกิจอยู่แล้ว หรือมีสินค้านะคะที่จะขายอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนะคะนำข้อมูลตรงนี้นะคะไปใช้นะคะ แล้วสร้างเพจนะคะเป็น หน้าร้านนะคะบนโลกออนไลน์ของทุกท่านได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ทุกท่านคลิกไปที่แอปตัวนี้เลยนะคะ Facebook นะคะตัว F เนี่ยค่ะนะคะ เมื่อทุกท่านคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกท่านมองเห็นนะคะมองหานะ สามขีดนะคะเป็น double ตรงนี้นะคะสามขีดตรงนี้นะคะ triple เออ triple นะคะเราคลิกเข้าไปเลยนะคะที่สามขีดบริเวณนี้หนึ่งครั้งนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ทุกท่านจะเห็นรูปธงนะคะ สัญลักษณ์ของการสร้างเพจนะคะ บริเวณนี้นะคะ บางท่านที่ยังไม่เคยสร้างเพจนะคะ อาจจะเป็นเลขศูนย์นะคะ หรือเป็นรูปธงปกติเนาะแต่ว่าเนื่องจากอันนี้นะคะป้ามีได้สร้างเพจมาหลายเพจแล้วนะคะ เป็นทั้งเพจรับตัวแทนจำหน่ายเพจสินค้านะคะ เพจนะคะคอร์สต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถมาคลิกที่ปุ่มตรงนี้รูปธงสีส้มได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะเห็นหน้าจอมือถือของทุกคนเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นระบบของ iOS นะคะ อาจจะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ทุกท่านนะคะ พยายามมองหาปุ่มที่เขียนว่าสร้างนะคะ แล้วคลิกไปที่เครื่องหมายบวกรูปสร้างได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะก็จะพบกับหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วคลิกคำว่าเริ่มต้นใช้งานที่ปุ่มสีน้ำเงินนี้ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นนะคะหน้าจอนะคะตั้งชื่อเพจนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เตรียมคิดชื่อเพจไว้ก่อนนะคะ เตรียมรูปภาพโปรไฟล์นะคะ ขนาดเป็นรูปแบบแนวนอนนะคะอขออภัยค่ะ รูปภาพโปรไฟล์นะคะ เป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งกว้างหนึ่งยาวหนึ่งนะคะ แล้วก็รูปภาพปกเพจนะคะ เป็นรูปแบบแนวนอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คิดชื่อเพจเอาไว้นะคะ แล้วก็นะคะมาพิมพ์ตรงนี้เลยนะคะ ในที่นี้ป้อมมี่คิดชื่อเพจไว้แล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการตั้งชื่อเพจนะคะ ทุกท่านจะต้องมีจุดประสงค์ของเพจนะคะ วัตถุประสงค์ของเพจว่าเพจนี้จะสร้างขึ้นเพื่ออะไรนะคะ สร้างขึ้นเพื่อหานะคะตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพจเกี่ยวกับการหาตัวแทนจำหน่ายนะคะ ธุรกิจออนไลน์เนาะก็จะนะคะควรจะมีข้อมูลพื้นฐานนะคะที่เป็นประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะ การทำออนไลน์นะคะ ข้อมูลตัวอย่างแอปต่างๆที่ใช้มาทำนะคะ มาโพสต์เดินเพจเนาะก็จะเป็นความรู้นะคะ ให้ความรู้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับขายสินค้านะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าโอเค เมื่อทุกท่านนะคะคิดชื่อเพจเรียบร้อยนะคะ ก็ตั้งชื่อเพจได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ ชื่อเพจที่เราคิดไว้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้ามีขออนุญาตพิมพ์สักครู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะอ่าดูแลสุขภาพ รับผู้จัดจำหน่ายอ่ารับผู้จัดจำหน่าย ผู้จัดจำหน่าย ทั้งในและต่างประเทศอ่ะอ่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ กดปุ่มนะคะคำว่าถัดไปนะคะ ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หรือจะรีเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกดปุ่มถัดไปนะคะ ใช้นิ้วนะคะ เลื่อนนะคะ บริเวณไปทางซ้ายมือนะคะ โอเคนะคะ เลื่อนนะคะ เคอร์เซอร์นะคะ ไปทางซ้ายมือนะคะ The Icon ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะ รับผู้จัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วกดปุ่มถัดไปได้เลยนะคะ เมื่อกดปุ่มถัดไปแล้วนะคะ ถ้าชื่อเพจไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เขาจะมีชื่อเพจนะคะ หรือ Facebook นะ เขาจะแนะนำชื่อเพจที่สามารถใช้งานได้นะคะ ให้ทุกท่านอ่านนะคะ ข้อความตัวอักษรสีแดงนะคะ The Icon ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพรับผู้จัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เราขอแนะนำให้ใช้ชื่อนะคะ The Icon นะคะ ตัว I ตัวใหญ่นะคะ ตัว C ตัวเล็กนะคะ แล้วเราก็แก้ตามที่เขาแนะนำเลยนะคะ โอเค เราก็เลื่อนสไลด์ไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็แก้ข้อมูลนะคะ ตามที่เขาแนะนำนะคะ ให้เป็นตัว I ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ให้เป็นตัว C ตัวเล็กนะคะ แก้ไขข้อมูลนะคะได้เลย โอเคนะคะ โอเค เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มนะคะคำว่าถัดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างได้เลยนะคะ เมื่อกดปุ่มถัดไปนะคะ จะมาที่หมวดหมู่นะคะอ่าหมวดหมู่นี้นะคะจะอธิบายนะคะเพจนะคะว่าเพจของเรานะคะเป็นอ่าต้องการหรือนะคะขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะถ้าพิมพ์ keyword มาเล็กน้อยนะคะ ก็คำว่าเครื่องหรือจะพิมพ์คำว่าความงามเนาะจะมีเมนูด้านล่างนะคะ แล้วให้ทุกคนเลื่อนหน้าจอนะมาที่เมนูด้านล่าง แล้วก็คลิกนะคะที่เมนูนี้เลยนะคะ เมนูแรกอันนี้นะคะ ความงามเครื่องสำอางการดูแลตัวเองนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ เพื่อให้นะคะหมวดหมู่อันนี้นะคะ เด้งขึ้นไปในกรอบนะคะ ด้านบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนคลิกไปที่กรอบด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าสุขภาพนะคะ สุขภาพอ่าเมื่อพิมพ์คำว่าสุขภาพแค่พิมพ์คำว่าสุขแค่เล็กนิดเดียวนะคะ ก็จะมีเมนูด้านล่างมาให้เราเลือกแล้วนะคะ เราก็เลือกนะคะ เมนูตรงนี้เลยนะคะคำว่าสุขภาพและความงามอ่าแบบนี้นะคะ ก็คลิกไปเลยนะคะคำว่าสุขภาพและความงามนะคะ อ่าเมนูหมวดหมู่นี้นะคะก็จะเข้าไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะเหมือนเดิมนะคะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิกไปที่บริเวณกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เลือกนะคะคำว่าวิตามินนะคะวิตามินนะคะและอาหารเสริมเนาะหมวดหมู่ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะคะวิตามินอาหารเสริมตรงนี้นะคะให้ทุกคนเลือกเมนูแบบนี้นะคะ โอเคแล้วคลิกเข้าไปที่วิตามินอาหารเสริมเท่านี้นะคะเราก็จะได้นะคะหมวดหมู่นะคะในการอธิบายเพจนี้เรียบร้อยนะคะทั้งหมดนะคะสามหมวดหมู่นะคะที่ทุกท่านจะต้องนะคะเลือกเนาะเราเลือกได้ทั้งหมดนะคะในหนึ่งเพจเลือกได้สามหมวดหมู่นะคะโอเคนะคะสำหรับขั้นตอนการเลือกหมวดหมู่นะคะอธิบายเพจนะคะก็ เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราก็กดปุ่มนะคะดำเนินการขั้นตอนถัดไปได้เลยนะคะปุ่มเมนูด้านล่างนะคะ โอเคกดถัดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะในช่องนี้นะคะเขาก็จะถามว่าคุณต้องการเพิ่มที่อยู่หรือไม่นะคะให้ทุกท่านนะคะป้อนที่อยู่นะคะหรือเมืองเออนะคะเราก็ใส่นะคะเลขที่ตั้งบริษัทของเราได้เลยนะคะหนึ่งหกห้าทับสี่สองนะคะถึงสี่หกอ่าแบบนี้นะคะบริษัท The icon Group นะคะอ่าตรงนี้เลยนะคะ โอเคจะมีปักหมุดขึ้นมาเนาะสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคทีนี้เราก็มารีเช็คอีกทีนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองพิมพ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งหกห้านะคะ อ่ะ ทับสี่สองนะคะขีดสี่หกนะคะ รามอินทราเนาะถ้าไม่มีนะคะเราพิมพ์ใหม่อย่างนี้ได้เลยนะคะหนึ่งหกห้าทับสี่สองแล้วก็นะคะอ่ะรามอินทราแบบนี้ได้เลย นะคะ อ่ะรามอินทรา ลองดูนะคะพิมพ์แบบนี้นะ โอเคนะคะเสร็จแล้วถ้าไม่มีก็เขียนพิมพ์เพิ่มนะคะ บางอนุสาวรีย์บางเขน อนุสาวรีย์นะคะแล้วก็บางเขน อ่ะพิมพ์แบบนี้นะ โอเค แล้วก็ พิมพ์คำว่านะคะ อ่ะกทมนะคะกรุงเทพก็ได้นะคะ กรุงเทพ อ่ะขึ้นมาหรือยังเอ่ยโอเคขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้นะคะทุกท่านเลือกเมนูนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวนะ เมนูนี้นะคะ The Icon Group สำนักงานใหญ่ตรงนี้นะคะ โอเคเมื่อเลือกได้แล้วนะคะคลิกเข้าไปเลยนะคะเมนูด้านล่างนะคะบริษัท The Icon Group จำกัดสำนักงานใหญ่หนึ่งหกสองอันนี้เลยนะคะตามนี้นะคะที่อยู่ โอเคนะคะเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกท่านนะคะคลิกคำว่าถัดไปนะคะที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างได้เลยนะคะเหมือนเดิมนะคะเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้เรียบร้อยนะคะกดปุ่มถัดไปหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะถามว่าคุณมีเว็บไซต์นะคะสำหรับนะคะ The Icon หรือเพจนี้หรือไม่นะคะ ถ้าเรามีเว็บไซต์แล้วเนาะเราก็นะคะไป Copy นะคะเว็บไซต์ของเรามาได้เลยนะคะโอเค ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวป้อมมี่นะคะ Copy เว็บไซต์นะคะของเรามาให้ดูนะ เว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำนะคะวิธีการไปหาเว็บไซต์เนาะให้ทุกท่านเข้าไปที่ The Icon System นะคะของพวกเราทุกคนเลยนะคะ แล้วกรอกนะคะรหัสสมาชิกนะคะของเราได้เลยนะคะ เพื่อจะเข้าไปเอาเว็บไซต์นะคะใน Back Office หรือ The Icon System นั่นเองนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ทุกท่านคลิกไปที่ สาม ขีดนะคะ มุมขวาบนนะคะ บริเวณนี้ สาม ขีดมุมขวาบนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ให้เลือกเมนูนะคะ อันนี้นะคะคำว่าเว็บส่วนตัวนะคะคำว่าเว็บส่วนตัวนะ โอเค คลิกเข้าไปนะคะ แล้วให้เลือกนะคะ เมนูนี้เลยนะคะคำว่าตั้งค่าเว็บไซต์ส่วนตัวนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เว็บไซต์ส่วนตัว แล้วเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างนะคะ จนทุกท่านเห็นนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เว็บไซต์ส่วนตัวของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ บริเวณลิงก์นี้นะคะ แล้วก็กด Copy ก็ได้นะคะ หรือจะ drag mouse เออ drag mouse นะคะ ทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะทำได้ทั้งสองวิธีเลยนะคะ โอเค ทีนี้นะคะป้อมี่จะลากนะคะ drag mouse เอ่อ drag นะคะ ตัว point เลือกนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกนะคะ เราก็จะได้ลิงก์เว็บไซต์ของเราเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ กลับมาที่แอป Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดนะคะวางนะคะ เว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อวางเสร็จแล้วให้กดปุ่มถัดไปนะคะ ปุ่มถัดไปเหมือนเดิมเมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อกดปุ่มถัดไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ให้เราเพิ่มรูปภาพนะคะ ภาพอ่าภาพรูปภาพปกเพจนะคะ รูปภาพโปรไฟล์นะคะ อันนี้นะคะเป็นรูปแนวนอนเนาะโอเคนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นรูปแนวนอนนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปอ่าจะเป็นขนาดนะคะ บริเวณด้านล่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าภาพโปรไฟล์เพจนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ คือกว้างคูณยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะเราเซฟรูปภาพนะคะเอาไว้นะคะ ในการจะทำภาพหน้าปกนะคะ เราก็คลิกนะคะบริเวณพื้นที่สีเทาบริเวณนี้ก็ได้นะคะ คลิกบริเวณนี้นะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ โอเค เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการมาทำเป็นภาพหน้าปก ในที่นี้ป้อมมี่โหลดไว้แล้วนะคะ ก็ใช้รูปนี้เลยนะคะ ในการอ่า เลือกนะคะมาทำเป็นภาพหน้าปกของเพจนะคะ แล้วก็กดปุ่มเรียบร้อยได้เลยค่ะอ่ะเมื่อกดปุ่มเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ภาพหน้าปกเพจเรียบร้อยนะคะ ปรับขนาดให้เหมาะสมนะคะ โดยปกติรูปนี้เป็นขนาดที่เหมาะสมที่ ป้อมเลือกมาให้ทุกท่านแล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเลยนะคะ ก็ทุกคนเลือกคำว่าบันทึกนะคะ มุมขวาบนได้เลย โอเคนะคะ เมื่อกดบันทึกแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะได้ภาพหน้าปกสวยงามแบบนี้เรียบร้อยนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะให้ทุกท่านมาคลิกนะคะบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้นะคะ เพื่อจะเพิ่มรูปโปรไฟล์ของเพจนะคะ แล้วคลิกเข้าไปเลยนะคะ รูปภาพโปรไฟล์ของเพจนะคะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นะคะเลือกรูปภาพที่เราจะนำมาใช้เป็นภาพโปรไฟล์ของเพจนะคะ แล้วก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะอ่าเมื่อเราเลือกขนาดที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะ มันจะเป็นขนาดที่พอดีเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นขนาดไม่พอดีนะคะ ทุกท่านสามารถคลิกนะคะที่ปุ่มซ้ายล่างนะคะคำว่าครอบตัดได้เลยนะคะ สามารถนะคะเลื่อนอ่าเป็นขนาดจะย่อนะคะ ใช้นิ้วจีบไปจีบมาอย่างเงี้ยค่ะได้เลยนะคะ เพื่อปรับขนาดโปรไฟล์ของเพจนะคะให้เหมาะสม เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกท่านคลิกนี่เลยปุ่มนี้นะคะคำว่าเรียบร้อยนะคะอ่าคลิกคำว่าเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ เมื่อคลิกคำว่าเรียบร้อยนะคะ แล้วนะคะคำว่าด้านล่างนะคะเขาถามว่าแชร์การอัปเดตของคุณไปยังฟีดข่าวไหมนะคะ ฟีดนะคะก็คือเอ่อเหมือนลักษณะโพสต์ที่เราโพสต์อยู่ในเพจเนาะ เราอาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะคะ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกเนาะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดคำว่าบันทึกนะคะ ที่มุมขวาบนได้เลยนะคะ เพื่อบันทึกภาพโปรไฟล์ของเพจนะคะอ่าเราก็จะได้รูปภาพโปรไฟล์ของเพจเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าเรียบร้อยได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนนะคะ การสร้างเพจรับผู้จัดจำหน่ายหรือตัวแทนจำหน่ายนะคะอ่าทีนี้นะคะเขาจะมีข้อมูลขึ้นมานะคะว่าเราใช้ WhatsApp นะคะ คือจะทำการหากับต่างประเทศ ส่วนใหญ่แอปนี้เนาะเป็นแอปที่คนในเมืองจีนนะคะ คนประเทศจีนใช้เนาะ ถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราก็คลิกไปที่พื้นที่นะคะว่างด้านบนได้เลยนะคะ แล้วเรากดปุ่มนะคะว่าว่าขั้นตอนถัดไปนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการเชิญเพื่อนให้มากดถูกใจเพจนี้นะคะ เรานะคะยังไม่ต้องเชิญนะคะ ให้เราโพสต์เดินเพจขั้นต่ำนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า โพสต์ก่อนนะคะ แล้วจึงจะกดนะคะมาเชิญเพื่อนนะคะ มากดถูกใจเพจนี้เนาะอ่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนนะคะในการ สร้างเพจนะคะ รับผู้จัดจำหน่ายนะคะสำหรับในคลิปถัดไปนะคะป้อมมี่จะมาแนะนำนะคะ ขั้นตอนในการตั้งค่านะคะเพจนะคะใน เพจตัวแทนจำหน่ายเนาะ ขั้นตอนในการตั้งค่าต่างๆ ให้เพจนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวป้อมีมีสาระดีๆนะคะ ในการทำออนไลน์นะคะ การตลาด Facebook นะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ